กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผมKN KONGKING เช่นเคยนะครับ หลังจากที่เราก็ห่างหายไปเนิ่นนานนะฮะ ประมาณ 4-5 หรือไม่ก็ 7-6 วันนะฮะ โอเค วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวฮีโร่ตัวใหม่ที่มีชื่อว่าทอนนะฮะ ผมก็จะรีบๆทำเลยนะฮะ ไม่ใช่รีบๆทำไม่ใช่ทำการบ้านสิโอ้ตอนนี้มึนแล้วนะฮะ การบ้านเยอะเกินนะฮะครูสั่งมันเหงาเลยโอเควันนี้ผมก็รีบๆทำ หนักใจกับตัวเองโอเค ผมขี้เกียจตัดนะเพราะฉะนั้นก็ทนดูไปนะ ผมต้องรีบจริงๆตอนนี้กดจังหวะอะดรีนาลีนพุ่งนะฮะตอนนี้จังหวะนี้ กดแบบรัวๆ โอเค โอเคเพื่อนโอเคเราก็ กดทอนมา แม่ เราคือทอน เจ้าตัวนี้นะฮะเราต้องรอให้ของเกิดก่อนนะถึงมันจะโคตรโหดแต่ต้นเกมก็โหดอยู่แล้วนะฮะ โอเคอธิบาย skill ก่อน ฮะ skill แรกนะฮะ มันจะเป็นการ เลือกนะฮะว่าเราจะเอาสีอะไรดี สนุกกับการเลือกไป มีอยากให้เราเลือกอะไรนะฮะมันจะมีอยู่3สีก็คือสีม่วงสีเหลืองแล้วก็สีฟ้านะฮะสีม่วงก็คือสร้างความเสียหาย จริงนะฮะหรือไม่ก็เสียหายเวทนี่แหละเสียหายเนี่ยสร้างความเสียหายเวทนะฮะเนื้อม่วง โอเค แล้วก็สีเหลืองนะฮะเป็นการลด cooldown นะฮะแล้วก็ไม่ใช่ลด cooldown แล้วสีฟ้านะฮะเป็นการลด cooldown skill 2และ skill 3นะฮะแล้วก็สีเหลืองเป็นการ slow นะฮะ แล้วก็ทีนี้เมื่อเราใช้คู่กับ skill ที่2ฮะจะเป็นการพุ่ง แล้วก็เป็นการ buff skill ที่เรากดเลือกไปแล้วด้วยนะฮะ เหมือนสีม่วงนะฮะจากที่ มันจะสร้างความเสียหายจริงนะฮะทีนี้เราต้องรับความเสียหายก่อนนะฮะแล้วเราก็จะสร้างความเสียหายจริง เหมือนอะไร โดนความเสียหายมาแล้วเราก็เอาคืนเขาไปหมดเลยนะฮะโคตรแรง โอเคฮะแล้วก็ skill ที่2ก็คือสีเหลืองนะฮะ buff จากมันเป็นอะไรslow ใช่ไหมฮะแล้วก็ทีนี้มันก็จะกลายเป็น stun แทนนะฮะ โอเคแล้วก็อันถัดไปก็จะเป็นสีฟ้านะฮะมันก็จะเป็นการสร้างความเสียหายวงกว้างนะฮะ ฮะ โอเคส่วนมาต่อมา skill ulti นะฮะเป็นการ ปล่อยอะไรสักอย่างหนึ่งออกไปนะฮะที่โคตรจะกว้างเลยนะฮะโอเคผมก็อธิบายคร่าวๆเท่านี้นะฮะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นเกมนะฮะ ผมขี้เกียจมาอธิบายในเกม หรือไม่ผมก็อาจจะอธิบายต่อไปอีกนะฮะ โอเค ตอนนี้อะดรีนาลีนพุ่งผมก็เลยต้อง ไม่รู้นะฮะ เอา skill แรกไปก่อน โอเค ผมแนะนำนะฮะถ้าใช้สีฟ้าเอาไว้ cooldown ulti นะฮะ โอเคตอนนี้เราใช้สีม่วงไปก่อน ตึงตึง แนะนำนะผมถ้าใครจะซื้อนะแล้วก็มาเล่นนะกดไปแค่อันเดียวก็พอนะฮะ คือมันจะทำให้เราไม่เสียพลังงานนะฮะอ่ะเหมือนถ้าผมกด2อันแบบนี้นะพลังงานมันจะลดใช่ไหมฮะ อ่ะแล้วถ้าผมกด3มันจะมีเวลาจำกัดให้เรายิงแบบรัวๆถี่ๆนะฮะ โอเค อ้าวไอ้คีบเวน ไอ้คีบเวน โอเคต่อมา skill เนี่ยมันจะสร้างโอ้โห ไอ้คลิปนี่ก็ตายตอนเราจะอธิบายพอดี โอเคมันจะลด cooldown แบบรัวๆเลยนะเห็นไหมฮะดูที่ตัวเลขนะฮะ ด้าน อ่ะ อ้าว first blood แล้วเหรอ โอ้เชี่ยนี่เร็วเว้ย แล้วก็ตัวนี้ก็ ปกติมันจะลด cooldown skill ใช่ไหมฮะแต่เจ้าสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะมันจะเอา mana นะฮะมาทำเป็นความเสียหายแทน โอเค เพราะเรามีลด cooldown อยู่แล้วไง ตึง จิกจิกกดรัวๆไปเพราะเราต้องรีบฟาร์มฮะเพราะเราจะได้เกิดแบบไวๆฮะ ไอ้ลิงลม โอเค แล้วก็ถ้าอยากวิ่งเร็วนะฮะสำหรับไว้หนีหรือไม่ก็ไม่หนีนะฮะ แล้วก็หรือไม่ก็เอาไว้เข้าหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะให้เรากด3อันไปเลยนะฮะ โอเค ตอนนี้ผมก็กำลังจะวิ่งไปช่วยเพื่อน ลึบนี่มันจะวิ่งเร็วเห็นไหมฮะ ลัดคิวแบบสวยงาม โอเคนะฮะก็อธิบายคร่าวๆประมาณนี้นะฮะ ทีนี้ก็เราต้องพยายามเล่นเกมให้ดีที่สุดนะฮะโอ้ยิ่งกว่าเรียนซะอีกนะโอ้โห ความพยายามในการเล่นเกม โอเค หวีด buff แม่ง โอ้โหไม่มี buff ให้หวีด อ๋อทำไม ไอ้เหี้ยนี่จะเอาเรา ใช่ไหมใช่มันจะเอาเรา เป่าแม่ง โคตรแรงแล้วก็โคตรกว้างนะฮะถ้าจะหลบ skill ของแก้วตัวนี้ก็ แค่หน้าตอนบ่ายๆนะฮะก็จะหลบได้ถ้าอยู่กลางวงนะแต่ถ้าอยู่นอกๆหน่อยก็ มีโอกาสหลบได้มากนะฮะ อ่าฮะ ฟืบปึ้ง โอเค จิกจิกจิก มันจะมาบีดบัฟเราหรือเปล่าวะไอ้วินนั่นอะ ใช่หรือเปล่าวะ แน่นอนเลย เป่าไปหนึ่งดอก ให้เขาไปนะฮะทำบุญทำทาน อย่าบอกนะมึงจะเอาอีกนะไอ้แฟด ให้ไปแล้วนะไอ้ชายให้ไปแล้วตัวหนึ่งยังไม่ขอบพระคุณด้วย ขอ ไอ้วีนี่ stun สองอุ้ยอ๋อมัน stun แบบวงกว้างด้วยอ๋อเป็นการผสม skill นะฮะ มันก็เลย stun วงกว้าง double kill ไป ไอ้หนู แล้ว triple เลยนะฮะ
I'm just a cut above the rest.
จะเอาควอนไหมล่ะ อยากได้ควอนอ่ะ เออควอนคิว โอเมนทำไมถึงไม่ออกมาให้เราคิว มันเพิ่งออกมาตอน เราจะไอ้นี่แล้วนะฮะ เห็นไหมมันออกมาช้า โอ้โห โอเมนทำไมนายถึงทำกับเราได้ขนาดนี้ โคตรเหี้ยเลยโอเคโอ้แล้วผมมาเปิดมังกรทำไมวะนี่ โดนมังกรกระทืบตาย อนาถแน่นอน เฮ้ย เฮ้ยโคตรแรงนะตัวนี้บอกเลย ตัวใหม่ก็งี้นะฮะ โอเคลด cooldown มา ไม่รู้ทำไมผมติดลด cooldown นะสงสัยจะติดมาจากเพื่อนแน่นอน โอเค เราไปเป่าเอ้ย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 เกือบโดนกระตืบซะแล้ว
Sometimes silence is golden.
ปึ้ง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  อยู่ที่การผสม skill ของเราด้วยนะว่าเราจะผสมได้มันดีแค่ไหนนะฮะ ที่ผมอยากรู้อะถ้าผม skill ผม ผสม skill แบบ แค่สีเหลืองอันเดียวมัน stun ตัวเดียวใช่ไหมน่าจะ stun ตัวเดียวนะฮะแต่ถ้าผมผสมสอง skill อะ
Guess what I got for you?
หรือมัน stun วงกว้างอยู่แล้วอะ ไม่รู้นะฮะ
So far, exactly as I predicted.
ไอ้นี่ นี่ไง ชอบมาป่วนป่าเพื่อนเป็นไงล่ะ โดนเพื่อนกระทืบเละวิ่งกลับบ้านไม่ทันเลยนะฮะ เอ็ดเน็ตเอ็ดเน็ตจ๋าเอ็ดเน็ตคนสวย มาให้พี่คิวซะดีๆ จะไปนะจ้าน้องชาย มาให้พี่คิวก่อน โคตรแรง นี่เป็นตาแรกที่ผมเล่นได้ดีเลยนะเจ้าตัวเนี้ย ปกติตาที่ผ่านๆมาก็คือน่าจะอยู่ที่ทีมได้เลยนะฮะ เราต้องเล่นเป็นทีมนะฮะ นี่คือเกม MOBA เราต้องใช้ทีมในการเล่น เราได้ <laughs> ปึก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 มาดีเอนโซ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 เอนโซ เอนโซโดนเรากระทืบตายนะฮะ ไอโอเมนผม fight กับโอเมนได้เลยนะเนี่ย
One bullet, two blasts.
ยิงป้อมยิงป้อมยิงป้อมเราไม่สนใจโลกเรายิงแต่ป้อม
Destroyed a tower.
นี่โคตรโกงนะฮะตัวใหม่ ผมยอมรับเลยผมโคตรคุ้มเลยนะ23,000นะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะ โอเคผมต้องรีบทำคลิปซะหน่อย ปึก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 มาเป็นเพลงเลยนะฮะ ตึกตึกตึกโอเคโอเคโอเค
All right.
อ่ะคีบโดนจริง โอเค ไอ้นี่เพิ่ง6 นาทีเองผมไม่เห็นนะ นี่6 นาทีเราโหดขนาดนี้แล้วโอ้โหก็ทำไมในแรงเขาแบนกันเยอะนะฮะ คือผมลงแรงคราวก่อนนะฮะผมเจอเขาแบนแบบ กำลังจะกดบอกให้เพื่อนหยิบให้นะโดนแบนซะนะ นะใครทักมาอะไรตอนนี้ โอ้3 2 1
Keep it clean or it's time to take out the
ปึ๊บ สตันได้เรียบร้อยแน่นอน บ๊ายบาย โอ้โหที่ยิงน่าจะยิงไปอีกสักนัด ไม่ได้อ่ะอีกไม่รอดแน่นอนไอเวนี่ โดนเราลัด นี่
An ally has been defeated.
เอ๊ะไม่รอดว่ะ
An enemy has been defeated.
All right.
นั่นศัตรูของเรา
Has been defeated.
เอาละ แบบนี้ บอกเลยโอ้โห คิวกดกำลังจะกดมากระทืบเราใช่ไหมเมื่อกี้ ไปซะก่อน
Your team has destroyed a tower.
ออกผมมีอาร์มด้วยนะเพื่อทำให้เรายิงได้แรงขึ้น โคตรแรงบอกเลย เอาเม็ดม่วงมานะฮะ
Your team has destroyed a tower.
Keep it clean or it's time to take out the trash.
Your team has destroyed a tower.
โดน ตึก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  บ๊ายบาย เอ้ยไม่ตาย คิวจังจังหวะนี้นะฮะ โอ้โหคิวมาล่อให้ถึงที่เลย เฮ้ยใจเย็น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  เอาเม็ดเหลืองมา เฮ้ย อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่คิวอยู่นี่ นี่โดนไปหนึ่งนัดนี่ลงให้กลับบ้าน ไอ้เจ็บ เจ็บนะตัวเองก็เจ็บ นี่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  ไม่ผมโดนกระทืบโดนช็อตดาว ไม่ผมยังไม่ตาย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโกงไปแล้วนะมันโกงไปแล้ว มันโกงเกินไปแล้วเมื่อกี้ยิวกดไหมฮะท่านผู้ชม โอ้โห นี่ป้อมเราไม่สนใจป้อม โดนช็อตดาวซะได้ แป๊บนึงโทรศัพท์หล่นนะฮะ โดน shutdown หรือเปล่า <laughs> โดนป้อม execute โคตรอนาถเลยนะฮะ ไม่เป็นไร เราเล็กป้อมได้นะฮะ จริงๆ ถ้าตายศูนย์นี้มันก็โอเวอร์เกินไปนะ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ทำให้เกมมันดูโอเวอร์เกินไป ผมจะทำให้เกมมันปกติดีที่สุดนะ ปกติตรงไหนวะไอ้วีน โอ้ ดูสกอร์นะฮะ นี่4-4โอ้โหโคตรสูสีเลยนะ
I'm not going down the same way twice.
โอเคพูดถึง RoV แล้วนะ ผมก็จะพูดถึง Call of Duty นะฮะ คือผมไปเจอ อันนั้นมานะฮะ patch การอัปเดตของ ซีซั่น9นะฮะ เห็นเขาบอกว่าจะมีการปรับแต่งปืนรูปแบบใหม่นะ ซึ่งผมน่าสนใจมากเลย นี่ขนาดผมเล่น RoV อยู่นะ แหมโอ้โหดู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 ฮะท่านผู้ชม โกงอ่ะ มันโกง ความแรงนี้มัน
An ally has been defeated.
โกงเกินไป หรือไม่
Aim high and plan for the worst.
สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่คิดว่ามันโกงนะ คอมเมนต์บอกมาเลยนะว่ามันโกงขนาดไหนนะฮะ ลาดคิว ลาดคิว ไม่รอดหรอกเองอะไม่รอดหรอก ไม่รอดหรอก แค่ประจันหน้ากับข้า เจ้าก็เท่ากับตาย
Has been defeated.
ชิบหาย ตายแน่นอน โอเคนะ ผมห้าวเอง อันนี้ความผิดผมเองนะ
Dark Slayer.
เราอะไรของนี้ เอาอันนี้แหละนะ ที่ตอบโต้ถึง มุรามาสะนะฮะ เราออกจากอื่นนี้ไหม ปิ้นขี้นะฮะ อันนี้ดีกว่า ตามสถานะนะฮะ เขาจะตีดาร์กหรือเปล่านะนั่นน่ะ
An ally has been defeated.
โอ้เห็น ไหมฮะความโกงของมัน โอ้โห เลกเตอร์นี่จับทีเนี่ย โคตรหัวร้อนเลย ผมเจอจับเนี่ย โอ้ย โดนฉี <laughs> ต่อใหม่โดนฉีกระทืบนะฮะ
Adapt and overcome.
ทำไมผมไม่เล่นโหดเหมือนเพื่อนผมบ้างนะฮะ อ๋อ คือผมเล่นนี่ คือคิวเยอะใช่ไหม ไม่เท่าไหร่นะ ผมโม้ประสบการณ์หน่อย โอเค คือเพื่อนผมเนี่ย มันเล่น เอาไปเล่น ลาดผมไปเล่นนะ เพื่อจะเล่นตัวใหม่ อ่าฮะ ทีนี้มันเก็บคอนคิว ใช่ ซึ่งผมไม่เคยเก็บได้ ถ้าเล่นคนเดียวนะ ส่วนใหญ่จะลาดเพื่อน มันจะมาช่วยทำไมนี่มันจะช่วยลาดใช่ไหม คือมานี่ คือมาจะลาดใช่ป่ะ นี่ตบคนเดียวนะ โอ้โห
So familiar.
ตบมันเลย น้องๆ พี่มาแล้ว กดดูดเลือด กดดูดเลือดใหญ่มา มีฮิว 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 อ้าว ไม่รอด โดเซ็ง ขนาดเมื่อกี้โดนลุมนะ เคลลี่ภาษาอะไรว่าโดนลุมตายยากชิบหายเลย โอ้โห <laughs> เอ็ดเน็ตเกือบตายนะฮะ อ๋อ ต่างตายอยู่นะฮะ อย่าจบ เขาบอกอย่าจบ ไปก่อนเพื่อน
We were made to survive.
โอ้ ไม่ฟังกันเลย บอกถอยก่อนเห็นไหมไม่เชื่อผม
Ally has been defeated.
ตึกตึกตึกโอเคเอาเม็ดม่วงมา
Your team has destroyed a tower.
เม็ดเหลืองนะเอามาให้หมดเลย มีกี่เม็ดเอามาให้หมด
Dominating.
อ้าวนึกว่ามังกรไอ้นู่นเลยนะฮะ มังกรตัวเต็มนะฮะ นั่นตัวใหม่
Sometimes silence
Dominating.
สตันไป เป่าอันติปึ้ง หาย แต่ผมไม่ได้ ไอเอสเน็ตวินเอ้ยไม่ใช่เน็ตวิน เกิดเอลสูนะฮะ ผมไม่ได้จบนะ
Your team has destroyed a tower.
ผมแค่ตบป้อม ตึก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 
Aim high and plan for the worst.
เอาเลยเพื่อน 4 3 2 1โอ้โหเกินนะฮะ จะล้านเหรอมันจะล้านเรา นั่น
Aim high and plan for the worst.
อลีดเรานะฮะ เชื่อลงเน้งผมว่าไม่น่าจะเหลือนะฮะ คือถ้าหยิบตัวนี้มาถ้าเล่นเป็นนะฮะ ของเกิดเท่ากับชนะเลยอื้อหือปิ้วห้อยปืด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 
Legendary.
ถอยก่อนดิโอ้หิวกันยัง เอาในบ่อเลยไหมในบ่ออื้อหือในบ่อก็เออ
Enemy double kill.
What the แมว
Triple kill.
ให้โอกาสก่อนตายจ้าแต่คลิปไม่น่าจะเอานะคลิปไม่น่าจะให้โอกาสเรา
Executed.
ตาเดี๋ยวตีให้เฮ้ยเป็นคนใจบุญ
Adapt and overcome.
ไม่เอาดีกว่า เสียโอกาสพลิกนะฮะ เขาพลิกเกม
All right.
ตบดาร์กไป ปึ๊ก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 
An enemy has been defeated.
ปึ้ง
An ally has been defeated. The Dark
อ้าวเขาบอกให้เขา
This power,
โอ้ไอเวนอิลซู
so familiar.
ไม่เป็นไรนะฮะ
Dragon has been summoned.
พลังงานลดโคตรไว
One bullet, two blasts.
อ๋อคือถ้าไม่มีเป้าหมายยิงคือมันยิงกระสุนปกติใช่ไหม โอ้โหอินโซนี่หายเป็นข้อ
You have defeated an enemy.
You listen to me.
เป่า
Enemy has been defeated.
ผมเป็นคนใจบุญนะ เอาจริงๆผมเป็นคนใจบุญ ขนาดคิวกดดูดเลือดมาเนี่ย โอ้โห ลา โอเค สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะไม่งั้นผมก็ ผมขอตัวไปทำการบ้านก่อนนะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ victory ไปโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ